สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทรา เสนอ สรุปข่าวประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักงานลูกเสือแห่งชาติจังหวัดฉะเชิงเทราจัดพิธีวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราลูกเสือและเนตรนารีจากสถานศึกษาในจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมพิธีณโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์อำเภอเมืองฉะเชิงเทราเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย นายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยทหารตำรวจกอรมนและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดฉะเชิงเทรายังคงดำเนินการเข้าจับกุมสิ่งผิดกฎหมายบ่อนการพนันตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติอย่างต่อเนื่องโดยสามารถบุกจับกุมไม้ผิดกฎหมายบ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่ เจ็ด ตำบลท่าไข่อำเภอเมืองเป็นไม้ท่อน แปด ท่อนไม้แปรรูป หนึ่งร้อยหกสิบสาม แผ่นรวมปริมาตร สามจุดหนึ่งสามสอง ลูกบาศก์เมตรการจู่โจมตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายภายในเรือนจำกลางฉะเชิงเทราเพื่อเป็นการปราบปรามยาเสพติดในเรือนจำและสิ่งของต้องห้ามเข้ามาในเรือนจำสามารถยึดอุปกรณ์เหล็กแหลมได้สี่เล่มสื่ออนาจารจำนวนสี่ชุดอุปกรณ์การเล่นพนันจำนวนหนึ่งชุดและไฟแช็กจำนวนสี่อันการจับกุมผู้ลักลอบตัดไม้พยุงในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในและป่าสงวนแห่งชาติป่าแควระบมสี่ยัดโดยสามารถยึดไม้พยุงที่ยังไม่ได้แปรรูปเก้าท่อนปริมาตร ศูนย์จุดเก้าหก ลูกบาศก์เมตรมูลค่าประมาณกว่า หกหมื่น บาทพร้อมรถปิกอัพจักรยานยนต์และยาบ้าจำนวน ยี่สิบสาม เม็ดการบุกเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ สี่ร้อยห้า หมู่ที่ สิบสอง ตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามพบไม้พยุงมากกว่า สามร้อย ท่อนความยาวประมาณ ห้า เมตรถูกซุกไว้ภายในห้องพักและไม้ผ่านการแปรสภาพแล้วหลายสิบท่อนการบุกเข้าจับบ่อนพนันภายในร้านซ่อมไดนาโมมอเตอร์เลขที่ สี่ทับหก ริมถนนสายประเวศเทพราชตำบลคลองประเวศอำเภอบ้านโพสามารถรวบตัวผู้ต้องหาไว้ได้สามรายพร้อมของกลางเป็นไพ่อุปกรณ์การเล่นไฮโลโพยพนันฟุตบอลและหวยใต้ดินการปิดล้อมตรวจค้นบริเวณบ้านเลขที่ เก้าสิบสามทับสอง และ เก้าสิบสามทับเก้า หมู่ที่ สอง ตำบลหมอนทองอำเภอบางน้ำเปรี้ยวพบไม้แปรรูป ยี่สิบ รายการและไม้ท่อน สี่สิบหก รายการเจ้าหน้าที่จึงยึดไม้ของกลางและดำเนินการตามกฎหมาย ตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้มอบหมายให้คณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวและคณะอนุกรรมการตรวจสอบปริมาณข้าวคงเหลือของรัฐออกตรวจสอบปริมาณข้าวในโกดังรัฐทั่วประเทศในส่วนของจังหวัดฉะเชิงเทราได้ดำเนินการตรวจสอบแล้วเสร็จจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า โกดังผลการตรวจสอบปริมาณข้าวสารตรงตามบัญชียกเว้นโกดังบริษัทจำกัดไทยอากิอินเตอร์เทรดหลังที่สองกองสินค้าที่สองที่มียอดการตรวจนับน้อยกว่าบัญชีคลังอตกพนมสารคามปริมาณครบตามบัญชีแต่มีแป้งข้าวปนอยู่และไซโลเหล็กของบริษัทจำกัดเอเชียโกลเด้นไลท์ที่มีการตรวจนับได้น้อยกว่าบัญชีคณะทำงานได้ดำเนินการแจ้งเจ้าหน้าที่อคสหัวหน้าคลังสินค้าไปร้องทุกข์ตามกฎหมายต่อไป พลตรีบัญชาทองวิไลเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งพร้อมคณะเดินทางมาตรวจให้คะแนนการประกวดหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองระดับภาคที่บ้านคลองเตยหมู่ที่สิบสองตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตโดยการจัดการประกวดหมู่บ้านอพปมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการดำเนินการหมู่บ้านอาสาสมัครโดยการจัดการประกวดหมู่บ้านอพปมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการดำเนินการหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมจิตวิทยาการปกครองและการรักษาความปลอดภัยให้เป็นหมู่บ้านตัวอย่างในการจัดระเบียบชายแดน นายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาเตรียมความพร้อมภาคการเกษตรเพื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนกลางครั้งที่สองณโรงแรมซันทาราเวลเนสรีสอร์ทอำเภอเมืองฉะเชิงเทรามีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและผู้แทนเกษตรกรโดยนำประเด็นจากครั้งที่หนึ่งมาใช้เป็นหัวข้อในการสัมมนาเชิงลึกเพื่อให้ผู้มีส่วนได้เสียในสินค้าเกษตรที่สำคัญได้ปรับตัวรองรับการเปิดประชาคมอาเซียน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดฉะเชิงเทราจัดงานมหกรรมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงสร้างสรรค์ณบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราโดยภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบการสาธิตอาชีพและเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงการแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปมีวัตถุประสงค์เพื่อให้หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบได้แสดงศักยภาพการพัฒนาหมู่บ้านเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำไปสู่การยกระดับการพัฒนาหมู่บ้าน นายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยพลตรีองค์อาจชวานวิวัฒน์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเทรานำพุทธศาสนิกชนจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชาณวัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดและชมรม ทู บี Number One จังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมการประกวด ทู บี Number One ระดับประเทศณศูนย์ประชุม Impact Forum เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีโดยส่งจังหวัด ทู บี Number One ชมรม ทู บี Number One ในชุมชนภูมิภาคและชมรม ทู บี Number One ในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเข้าร่วมการแข่งขันผลการแข่งขันจังหวัดสามารถรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับทองและชมรม ทู บี Number One ในสถานศึกษาสามารถรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินสำหรับเป้าหมายการดำเนินงานของจังหวัดยังคงมุ่งสู่ระดับทองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และระดับเพชรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยพลตรีพิชิตฟูฟุ้งผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด พลตำรวจตรีเชิดชายเสขนันท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมติดตามการดำเนินการสร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูประดับจังหวัดอำเภอและท้องถิ่นเพื่อให้การขับเคลื่อนศูนย์ปรองดองเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพและมอบนโยบายการดำเนินงานของการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ณอำเภอบางคล้าอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์การเรียนรู้เมืองฉะเชิงเทราเปิดทดลองให้เยาวชนสามารถเข้ามาเรียนรู้แลกเปลี่ยนความคิดตลอดจนให้ประชาชนทั่วไปรวมถึงผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสสามารถค้นคว้าข้อมูลเพื่อการพัฒนาวิชาชีพสาขาต่างๆโดยในระยะแรกจะเปิดให้ทดลองใช้บริการสองชั้นแบ่งเป็นเก้าโซนผู้ที่สนใจสามารถเข้าทดลองเข้าใช้บริการศูนย์การเรียนรู้เมืองฉะเชิงเทราได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จังหวัดฉะเชิงเทราบูรณาการกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด ฝ่ายปกครองจัดหางานและสาธารณสุขเปิดศูนย์บริการจดทะเบียนต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service ตามนโยบายคสช.เพื่อจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย สาม สัญชาติ เมียนมา ลาว กัมพูชา โดยเปิดให้บริการจดทะเบียนตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม ถึง ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันณวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มียอดการลงทะเบียนแรงงานต่างด้าวทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย นายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นผู้แทนพระองค์อัญเชิญเทียนจำนำพรรษาพระราชทานในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีถวายแด่วัดปิตุราธิราชรังสฤษฎิ์พระอารามหลวงอำเภอเมืองฉะเชิงเทราและยังได้มอบให้นายไพศาลวิมลรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นผู้แทนพระองค์นำเทียนจำนำพรรษาพระราชทานไปถวายแด่วัดป่าเขาล้อมตำบลคลองตะเกาอำเภอท่าตะเกียบเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและให้คณะสงฆ์ได้ใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติศาสนกิจในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา นายไพศาลวิมลรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานำส่วนราชการออกเยี่ยมเยียนพบปะประชาชนในพื้นที่ห่างไกลตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนณวัดเกาะแก้วเวฬุวันอำเภอราชสารพร้อมแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนและมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนยากจนมอบอุปกรณ์กีฬามอบหนังสือเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับสหกรณ์มอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้ยากไร้มอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคและบริโภค สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทราจัดกิจกรรมแรลลี่รถยนต์ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทราแรลลี่ฉะเชิงเทราเบญจอารามดินน้ำลมไฟมีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดและสร้างแรงจูงใจให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวภายในจังหวัดฉะเชิงเทราโดยใช้เส้นทางแรลลี่ผ่านสถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนาที่สำคัญของจังหวัด นายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานำทหารตำรวจข้าราชการพ่อค้าและประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน เก้าสิบเก้า รูปตามโครงการมหกรรมปรองดองสมานฉันท์คืนความสุขให้คนในชาติโดยกิจกรรมดังกล่าวได้จัดพร้อมกันทั่วประเทศเปรียบเสมือนการทำบุญประเทศครั้งใหญ่เพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ความเป็นสิริมงคลและความสงบสุขของบ้านเมือง อำเภอเมืองฉะเชิงเทราจัดพิธีปิดโครงการเทิดทูนสถาบันสมานฉันท์รู้รักสามัคคีโดยมีข้าราชการทหารตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมพิธีและร่วมกล่าวคำถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติกล่าวคำปฏิญาณเทิดทูนสถาบันของชาติและร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชาเพื่อปลูกฝังค่านิยมอุดมการณ์ความภักดีและเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ณบริเวณศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา บสย.จับมือหอการค้าสภาอุตสาหกรรมและบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจัดงานมหกรรมเข้าถึงแหล่งเงินทุนจังหวัดฉะเชิงเทราณโรงแรมซันทาราเวลเนสรีสอร์ทอำเภอเมืองฉะเชิงเทราเพื่อให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรามีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนมากยิ่งขึ้นโดยมีบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.เข้าไปช่วยในการค้ำประกันสินเชื่อแก่ผู้ประกอบการ นายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีปิดการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศูนย์เด็กเล็กคุณภาพและจัดบูธแสดงผลงานตามโครงการส่งเสริมการจัดบริการสุขภาพมุ่งสู่เด็กเล็กสุขภาพดีณมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์อำเภอเมืองฉะเชิงเทราเพื่อให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเห็นความสำคัญของการพัฒนาเด็กปฐมวัยในศูนย์เด็กเล็กในการพัฒนากิจกรรมส่งเสริมสุขภาพพัฒนาการเด็ก นายไพศาลวิมลรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดงานศูนย์สามวัยร่วมใจถวายพระพรเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบสอง พรรษาณศูนย์สามวัยสายแยรักแห่งครอบครัวหมอนทองอำเภอบางน้ำเปรี้ยวโดยงานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทย นายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานำข้าราชการพุทธศาสนิกชนประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมายุ หกสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลณศาลาการประเรียนวัดบางปรงธรรมโชติการามอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราจัดกิจกรรมมหกรรมเสริมสร้าง ไอ คิว อี คิว เพื่อพัฒนาและส่งเสริมทักษะทางอารมณ์ในเด็กณมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์อำเภอเมืองฉะเชิงเทรามีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างกระแสรณรงค์สื่อสารประชาสัมพันธ์การดำเนินงานการพัฒนาสติปัญญาเด็กไทยในระบบบริการสุขภาพอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดและรณรงค์การพัฒนา ไอ คิว อี คิว โดยใช้สื่อผสมพื้นบ้านและภูมิปัญญาท้องถิ่น นายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมคณะเข้าตรวจเยี่ยมและศึกษาดูงานหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืนณบ้านคลองจระเข้น้อยหมู่สองตำบลเกาะไร่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อเข้าศึกษาแนวทางการดำเนินงานและกระบวนการสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้านชุมชนในการเอาชนะยาเสพติดที่เกิดการระบาดในหมู่บ้านอย่างยั่งยืน ศูนย์เผยแพร่แนวทางการอนุรักษ์พลังงานในภาคอุตสาหกรรมจัดสัมมนาเผยแพร่แนวทางการอนุรักษ์พลังงานในภาคอุตสาหกรรมณโรงแรมแกรนด์รอยัลพลาซ่าอำเภอเมืองฉะเชิงเทรามีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมได้ทราบถึงช่องทางการติดต่อขอรับคำแนะนำข้อมูลความรู้ข่าวสารด้านพลังงานจากศูนย์เผยแพร่แนวทางการอนุรักษ์พลังงานและเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมนำไปใช้และปฏิบัติตามก่อให้เกิดประโยชน์กับองค์กรได้ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับภาคีเครือข่ายร่วมกันจัดกิจกรรมมหกรรมพมร่วมสร้างพลังรักประเทศไทยณวัดสามกอตำบลสิบเอ็ดศอกอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราโดยภายในงานมีกิจกรรมที่ก่อให้เกิดความรักความสามัคคีเพื่อมุ่งหวังให้สังคมไทยเป็นสังคมที่สงบสุขสมานฉันท์ปราศจากการใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหามีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ นายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานำหัวหน้าส่วนราชการภายในจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์กล่าวอเสรวาทถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณณสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานคร คณะศึกษาดูงานเพื่อยกระดับความสัมพันธ์พัฒนาเป็นเมืองคู่แฝดจังหวัดฉะเชิงเทราเดินทางเข้าศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาเป็นเมืองคู่แฝดแขวงจำปาสักสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวโดยเข้าศึกษาสำรวจตลาดการค้าการลงทุนสินค้าปศุสัตว์และสินค้าทางการเกษตรในจำปาสักเข้าพบประธานหอการค้าแขวงจำปาสักผู้ประกอบการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อกระชับความสัมพันธ์ทางการค้าและการเจรจาการค้าระหว่างผู้ประกอบการจังหวัดฉะเชิงเทราและผู้ประกอบการจำปาสักโดยจากการเจรจาครั้งนี้สหกรณ์ผู้เลี้ยงไข่ไก่แปดริ้วและผู้ประกอบการจังหวัดฉะเชิงเทราสามารถลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ทางการค้าการลงทุนระหว่างผู้ประกอบการเลี้ยงไข่ไก่ผู้ประกอบการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และผู้ประกอบการผลิตเมล็ดกาแฟของแขวงจำปาสักและนอกจากนี้คณะศึกษาดูงานยังได้เข้าสำรวจบริบทด้านการท่องเที่ยวศิลปะและวัฒนธรรมของปราสาทหินวัดภูแขวงจำปาสักและศึกษาบริบทการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติบาเจียงและน้ำตกตาดผาส้วมด้วย